สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาฝึกประสบการณ์ที่โรงพยาบาลนะคะ
하루아침에 전부 탕진 달려 달려 내가 벌어 내가 사죄 달려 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 달려.
ไหนชื่อเรา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
โรงพยาบาล
จิตเวช
มารักษา หัวกูแบบมันชิบหาย
เมื่อกี้จับฉลากว่าเราจะได้แผนกไหน <laughs> ได้แผนกไหนคะ
ยาเสพติด
ยาเสพ อ๋อ เราแผนกยาเสพติดนะคะ
เยอะ
เหรอ มันไม่อ่านว่าเฮลนี่หรือเปล่า
โฮลี
ไปค่ะ ไปกินข้าวกัน ร้านคนเยอะอะ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านนาปะ
ร้านคนเยอะ โอ้โห เหงามากๆ ตอนนี้คนไข้ยังไม่มา ตอนนี้เป็นเวลาไหม ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:41นะคะ ช่วงบ่ายๆคนไข้น่าจะยังไม่ค่อยมา แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ย คนเยอะมากๆเลย
อาหารน้ำหนักความดันเหมือนที่สอนครับสีเขียว
อ๋อก็เดี๋ยวสมมติยืมหน่อย
โอเคมันจะมีหมด
วันนี้เราฝึกเสร็จแล้วนะคะ วันแรกผ่านไป เรามาเป็นวันที่2นะคะ หน้าอาจจะแบบซีดๆหน่อย เพราะว่าเราต้องกินข้าว วันนี้น่าจะทำงานหนักเลยตอนเช้า เอาไปหน้าต่อเลย
เงินลดกันเยอะ ไม่มารักษาตั้งแต่ปีไหนนะ
51เดี๋ยวตอนบ่ายแล้วก็จะไปปฏิบัติหน้าที่กันต่อนะคะ นี่
อุ้ยมาเล่นมากเสื้อ จ้องมึงจ้องอันนี้ มีใครตกใจไหม ไม่อ่ะ ไม่อ่ะ
มึงลองกลับไปรี
บ๊ายบาย
บาย สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่3มีน้ำวิตามินนะคะ เพิ่มวิตามินให้แก่ร่างกายอุ้ยวันนี้เด็กและวัยรุ่นนี่นะ
มาอีฟ้า
แล้วเราจะไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง น่าจะได้ทำเหมือนเดิมเหมือนวันที่1 วันที่2 นั่นแหละค่ะ
ของมึงแกะยัง แกะอะไรแกะแล้ว
อุณหภูมิเราไม่ต้องวัดเรากะเอาเลยอุณหภูมิร่างกายปกติของคนเราเท่าไหร่
37
36 ถึง 37 ประมาณนี้ก็เขียน
เออน่ารักนั่นแหละ69อะไร
กูส่งมาเหรอ
เอาเพื่อนที่เป็น
จ้า กะเพราหมูหู ไหนกะเพรา
เขาเลี้ยงอยู่ไหนอีเตย
อ๋อนี่ไง ว้าว
ชาบูเหรอ
กินกัน
นะ มันติดตรงนี้กูเลยทำยัง
เอ้า
กูหนึ่ง
กูล่ะ
มึง
อีกอันหนึ่งใครหยิบสองใครหยิบสอง
มึงเอาแล้วนี่
อีฟ้า
ขยิบสองอีฟ้ามึงขี้โกงกูหนึ่งแล้ว
ไม่ได้หยิบเลย
ใครหมายเลขหนึ่ง
หนูค่ะ
เนย
ได้หนึ่ง
ใครสามเอ้ยใครสอง
ใครสองกูนี่แหละสอง
กูสา
ที่สองที่สองที่สอง ที่สอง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 
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
หนึ่งสอง
อุ้ยของมึงอะไรอะไรเอาของยืม
อุ๊ยอันนี้คืออะไรวะโมเดล
วันนี้เราทำงานแผนกนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ห่วงนิดกว่ากูอีกเนาะ
ใช่อะ
แล้วก็น่าจะ23ทำมาทำ
อยากถ่าย ASMR ของมึง
เขาเรียกว่าอะไรฟื้นคืนชีพผู้ป่วยนะคะ มาฝึกทำ CPR นะจ๊ะ
ถ้ามึงเขียนกูเลือกเก่า
บ๊ายบาย อะไรติด
เอาเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยอยากฟังหน้าปอไหนคะ
ปส พี่เขาตกเลขแน่ อะไรนะ
อะไรนะ
ที่มีผัวเลยบอ
พี่ไม่มี
หนักกว่าผู้ชายอะ
เดย์3จบไปแล้ว โอ้แสบตา จบไปแล้วกับเดย์3เราฝึกตึกนี้ ชั้น2อุ้ยน้ำตก เราฝึกชั้น2นะคะทุกคนบ๊ายบายกลับบ้านกัน วันนี้วันที่ 4 ยังไม่ก่อ
มึงกรอกเสร็จหรือยัง
ทิ้งด้วยคนสุดท้ายนะ ก็จะเป็นตำแหน่งที่เป็นบริเวณที่ มี อยู่ในเหนือระดับเอวขึ้นไปนะคะแต่ตอนนี้พอดีเรานั่งทำ ดึงออกยังไง
ไม่ต้องดึง แล้วอันนี้มือประสาน ลูกมึงไป30 ลูกแล้วใช่ ขาตั้งฉาก ขาตั้งฉาก แล้วกดลงห้ามงอแขน แขนเหยียดตรง
อุ้งมือ
พรุ่งนี้ก็มาทำงานต่อนะคะบาย วันนี้วัน สุดท้าย ครับ
คิ้วอย่างเป๊ะอะเออจริง
ตอนนี้เราโดนแกล้งนะคะทุกคน ใครสงสารดูใครสงสารไม่มีใครสงสารใครสงสารดูนะคะโดนแกล้ง ก็ดูเอาค่ะห้องไหนห้องไหน นี่อยู่แผนกไหนดูเอาค่ะ เป็นอยู่จิตเวชนะคะตอนนี้โดนแกล้งอีกแล้วค่ะมันแบ๊วเนี่ยเชื่อผู้ป่วยจิตเวชเหรอคะดูเอาค่ะ เอาอะไรมาเชื่อ
โอ้ ไปดูวิวกันไปดูวิวกัน ไปดูวิวกันโอ้ยสวยจัง สวยมาก โอเค หนูก็มาจากม.5 ม.6 นะคะเพื่อนๆบายบายกล้องหน่อย กรึ้ง
วันนี้สนุกมากค่ะ
หมายเลขที่ออก 0
6 4 เฮียมึงฝนก็ขึ้นมาห้องนี้หรือเปล่าวะหรือเปล่า
เสร็จแล้วฝึกเสร็จแล้วค่ะฝึกเสร็จแล้วค่ะ ฝึกเสร็จแล้วค่ะฝึกเสร็จแล้วค่ะฝึกเสร็จแล้วค่ะ บาย บายบาย บายบาย
มันตัดตรงประตูพอดีเยอะขยับไป อีเลยขยับไปดิ
บ๊ายบายฝึกเสร็จแล้วมีความสุขมากมั้งใช่ ได้ช่วยคนด้วยแล้วก็ได้ช่วยผู้ป่วยนู่นนี่นั่นบ๊ายบายนะคะทุกคน